ในโอกาสแห่งวันนี้นี่ จะได้กล่าวถึงสิ่งที่เรียกกันทั่วๆไป ว่าคุณพระ คำว่าคุณพระในที่นี้หมายถึงคุณของพระ คุณของพระในที่นี้ก็หมายถึงคุณของพระพุทธเจ้า และหมายถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระบรมศาสดา ท่านทั้งหลายทุกคน ได้ยินได้ฟังคำว่าคุณพระมาแล้วทั้งนั้นและตัวเองก็เคยพูดถึงอยู่เสมอ ทุกคนจะพูดถึงคุณพระ บ้างนึกรำพึงถึงคุณพระบ้างหรือว่านึกถึงเพื่อให้มาช่วย ตัวบ้างอย่างนี้กันอยู่ทั่วๆไป เป็นอันว่าคำว่าคุณพระคำนี้เป็นที่รู้จักกันดี แต่ว่าทำไมจะต้องเอาสิ่งนี้มาพูดอีกเล่า ดูคล้ายๆกับว่าเป็นการดูหมิ่นดูถูกท่านทั้งหลาย ว่ายังเป็นผู้ที่ไม่รู้จักคุณพระนั่นเอง ที่จริงก็ควรจะพูดอย่างนั้น คือพูดว่า มีคนเป็นอันมาก รู้จักคุณพระ แต่เพียงสักว่าปากว่า ไม่ได้มีความเข้าใจอย่างถูกต้อง หรือแม้บางคนจะมีความเข้าใจอย่างถูกต้องแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ ดังนั้นการที่จะพูดถึงคุณพระกัน ให้เป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนสักครั้งหนึ่งนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่มีเหตุผลอันสมควร หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้ตั้งใจฟังให้สำเร็จประโยชน์ ในโอกาส พิเศษเช่นโอกาสนี้ คำว่าคุณพระนี่ ก็ย่อมมีอยู่เป็นชั้นๆลึกตื้นกว่ากันเป็นลำดับลำดับไป เช่นเดียวกับคำว่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเด็กๆก็เป็นอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าของคนโตแล้วก็เป็นอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าของคนที่ไม่มีการศึกษาอย่างทั่วถึงก็เป็นอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าของผู้ที่มีการศึกษาอย่างทั่วถึงก็มีเป็นอีกอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าของคนปุถุชนตามธรรมดา แม้จะมีการศึกษาอย่างทั่วถึงก็เป็นไปอย่างหนึ่ง พระพุทธเจ้าของพระอริยบุคคลคือผู้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นต้นนั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง มีอยู่เป็นหลายระดับอย่างนี้นี่เรียกว่าแม้แต่สิ่งที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าก็ยังมีอยู่เป็นหลายชั้นและหลายระดับ เมื่อเป็นดังนี้สิ่งที่เรียกว่าคุณพระนี่ <laughs> ก็มีอยู่เป็นหลายชั้นหลายระดับ บางคน อ้างคุณพระ มาเป็นที่พึ่ง แต่ที่จริง เป็นเรื่องอ้าง คุณผีสาง นางไม้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมาเป็นที่พึ่งก็มี โดยเอาพระไปปนกับภูตผีปีศาจเหล่านั้นก็มี เส้นสวงพระพุทธเจ้าเส้นสวงพระพุทธรูปก็มี พระพุทธรูปองค์นั้นชอบกินของนี่พระพุทธรูปองค์นี้ชอบกินของนั้นอย่างนี้ก็ยังมีอยู่ทั่วไป ในหมู่พุทธบริษัท การอ้างคุณพระในทำนองอย่างนี้แทนที่จะถูกคุณพระก็จะถูกคุณภูตผีปีศาจไปโดยไม่รู้สึกตัวก็ได้ หวังว่าท่านท่านทั้งหลายควรจะได้พิจารณากันดูให้ดีในเรื่องนี้เสียใหม่ ว่าสิ่งที่เรียกว่าคุณพระอันแท้จริงนั้นจะเป็นคืออะไร กันแน่ และที่มีอยู่อย่างต่ำๆ ก็ควรจะ เลื่อนขึ้นไปให้สูง มีความรู้มีความเข้าใจถูกต้อง ให้เป็นคุณพระจริงแล้วสูงขึ้นไปตามลำดับจริง สิ่งที่เรียกว่าคุณพระนั้นก็จะมีประโยชน์และจะช่วยพุทธบริษัทได้จริงเหมือนกัน ถ้าว่าเอาตามชอบใจ ว่าคุณพระเป็นอะไรเป็นอย่างไร มันก็เป็นคุณพระสักว่าเดาเอาเองตามชอบใจ อาจจะไม่ตรงไม่ถูก ตามความจริงก็ได้ คุณพระในที่นี้เราต้องหมายถึงคุณ ของพระ ซึ่งมุ่งหมายถึงพระพุทธเจ้าเป็นหลัก และและทุกสิ่งที่เนื่องกันอยู่กับพระพุทธเจ้า คนที่มีความรู้เล็กน้อยจะเห็นว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นแยกกันเป็นสามอย่างอยู่ แต่คนที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ดีแล้วจะรู้สึกว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นเป็นสิ่งเดียวกัน ไม่อาจจะแยกออกจากกันได้ ที่แยก แตกต่างกันออกไปนั่น เป็นเพียงภายนอก เป็นเพียงลักษณะภายนอก หรือจะเรียกว่าเปลือกนอก ก็จะถูกกว่า ถ้าเอาเนื้อในเป็นหลักกันแล้ว สิ่งทั้งสามนี้จะต้องเหมือนเป็นอันเดียวกันด้วย คุณของพระพุทธเจ้า โดยสรุปแล้วก็คือความบริสุทธิ์สะอาดสว่างสงบ คุณของพระธรรมก็เหมือนกันโดยเนื้อแท้แล้วก็เพื่อความสะอาดสว่างสงบ หรือเป็นความสะอาดสว่างสงบเสร็จแล้ว คุณของพระสงฆ์ก็เหมือนกันมีอยู่ในเนื้อตัวในจิตใจเนื้อแท้ของท่านก็คือความสะอาดสว่างสงบ จะเป็นความสะอาดสว่างสงบของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันไหนก็เหมือนกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่มีความรู้ จึงได้กล่าวว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้เป็นสิ่งเดียวกันโดยใจความ แตกต่างกันแต่สักว่าวัตถุภายนอก และไปแบ่งหน้าที่ให้ แปลกออกไปว่า พระพุทธเจ้ามีหน้าที่ตรัสรู้ พระธรรมคือสิ่งที่ตรัสรู้พระสงฆ์คือสิ่งที่คือผู้ที่รับเอาสิ่งที่ตรัสรู้นั่นมา อย่างนี้เรียกว่าพูดกันแต่เพียงข้างนอก อาการข้างนอกซึ่งเป็นเหมือนกับเปลือก ถ้าถามว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร พระธรรมคือสิ่งไร และสิ่งไรที่พระสงฆ์รับเอามา อย่างนี้แล้วเรื่องก็กลายเป็นเรื่องเดียวกันอีก คือรับ วิชาความรู้และการปฏิบัติ มาปฏิบัติให้เกิดผลเป็นความสะอาดสว่างสงบ เหมือนกันกันกับที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้และเหมือนกันกับที่พระธรรมท่านเป็น เพราะเหตุฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จึงเหมือนกันแท้ และเป็นสิ่งเดียวกันโดยใจความ ถ้าพูดว่าเหมือนกันหมายถึงของสามสิ่งเหมือนกัน ถ้าพูดว่าสิ่งเดียวกัน ก็หมายถึงของนั้นมีเพียงสิ่งเดียว การที่พูดว่าเหมือนกันและมีถึงสามสิ่งนั้น ก็เพราะยังมองไม่ลึกซึ้งพอ ถ้ามองลึกซึ้งพอก็จะเหลือเพียงสิ่งเดียว นี้เรียกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยเนื้อแท้นั้นเป็นเพียงสิ่งเดียวไม่ได้แยกกันอยู่เป็นสามสิ่ง เมื่อเราเรียกว่าคุณพระเราต้องหมายถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมกัน แม้บางทีเราจะเรียกว่าคุณของพระพุทธเจ้า ก็ยังหมายความว่าเล็งถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วย ทั้งสามอย่าง ถ้าจะนึกดูให้กว้างออกไปอีกหน่อยหนึ่ง สิ่งที่เรียกว่าพระธรรมนั้นมีขอบเขตมีอานุภาพ เป็นต้นสูงยิ่งไปกว่าพระพุทธเจ้า เพราะปรากฏชัดอยู่แล้วว่าแม้พระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ประกาศพระองค์เองว่าเป็นผู้เคารพธรรม มีธรรมเป็นที่เคารพ พระ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ล้วนแต่เคารพพระธรรมดังนี้ เมื่ออ้างถึงคุณพระธรรมเสียเลยก็ยังจะกว้างขวางกว่าหรือครอบคลุมไปได้ หมด นี่ก็เป็นอันแสดงว่าสิ่งที่เรียกว่าพระธรรมนั้น ตั้งอยู่ในฐานะเป็นประธาน ของสิ่งทุกสิ่ง เรายังจะมองเห็นได้ง่ายอีกว่า สิ่งที่เรียกว่าพระธรรมนี่ไม่มี เกิดขึ้นไม่มีดับไป ส่วนพระพุทธเจ้าของคนธรรมดาสามัญนนั่นมีเกิดขึ้นและมีปรินิพพาน เหมือนที่กำลังพูดอยู่เมื่อตะกี้นี้หยกๆว่าวันประสูติวันตรัสรู้และวันปรินิพพาน ซึ่งหมายถึงการเกิดและการตาย พระพุทธเจ้าในลักษณะอย่างนี้เป็นพระพุทธเจ้าในภาษาคนธรรมดาพูด หมายถึงร่างกายของท่าน แต่ถ้าพระพุทธเจ้าของคนที่มีความรู้พูดแล้วย่อมหมายถึงพระธรรม แม้พระพุทธเจ้าเองท่านก็ตรัสอย่างนั้นว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ที่ไม่เห็น ผู้ที่ไม่เห็นธรรม แม้จะจับจีวรของตถาคตถืออยู่ก็ไม่ชื่อว่าเห็นตถาคตดังนี้ และยังตรัสในวาระสุดท้ายที่จะปรินิพพานว่าธรรมวินัยนั้นอยู่เป็นศาสดาของพวกเธอ ในเวลาที่ล่วงลับไปแล้วแห่งเรา นี่แหละฟังดูเถิดว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า ธรรมะนั่นคือพระพุทธเจ้า เมื่อเราพูดว่าคุณพระ เราควรจะหมายให้ความกว้างครอบงำ ครอบคลุมไปหมด ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และถ้าจะ เรียกเพียงคำเดียวก็ควรจะเล็งถึงพระธรรม เพราะว่าคำนี้รวมพระพุทธและพระสงฆ์เข้าไว้ด้วยอย่างเต็มที่ ขอให้จำไว้ครั้งหนึ่งว่าเมื่อเราพูดถึงคำว่าพระธรรม ย่อมครอบคลุมความหมายของคำว่าพระพุทธและพระสงฆ์ ไว้ด้วยอย่างเต็มที่ พระพุทธเจ้านั้นมีจิตใจเป็นธรรมมีอะไรเป็นธรรม และธรรมนั่นเองที่ทำบุคคลให้เป็นพระพุทธเจ้า และธรรมนั่นเองที่ทำบุคคลให้เป็นพระสงฆ์ เพราะเหตุฉะนั้นพระพุทธและพระสงฆ์ที่แท้จริงก็คือพระธรรม เราพูดถึงพระธรรมคำเดียวก็พอแล้ว เมื่อเป็นดังนี้เราจะเห็นได้ทันทีว่าคำว่าคุณพระนี้ โดยแท้จริงนั้นเล็งถึง พระธรรม